ไผ่กิมซุงหลังจากคุณยายแต่งกอแล้วนะคะ ให้ดูดีขึ้นมาหน่อย ไผ่กิมซุงนะคะ เอาไว้ให้มันขึ้นลำ อันนี้หน่อนางดินกำลังโผล่นะคะ หน้าฝนกินไม่ทัน ดูคุณยายตัดชะอมอยู่นู่น สวนมะพร้าว คนขยันนะคะ คุณยาย แก้วมังกรเราเกาะเสารั้ว แตกรากนะคะ แตกรากเกาะเสารั้ว ดูราก นาเพื่อนบ้านนะคะ ชะอมสูงมาก คุณยายตัดออกนะคะ มันสูงเกินไปแล้วก็เด็ดยอดด้วยนะคะ ตัดลงแล้วก็เด็ดเอายอดมัน คลองน้ำบ้านสวนแล้วนะคะ
ต้นน้ำ
อันนี้ต้นแค ต้นขานะคะ อันนี้ มะนาว ดูมะนาว ต้นถั่วนะคะ ถั่วม่วง ขึ้นอยู่ต้นมะพร้าวนะคะ ปลูกอยู่ต้นมะพร้าว กำลังเป็นลูกนะคะ ถั่วหน้าฝน ถอนหญ้า ดูหอยทากนะคะ ตัวย่อยสลาย ถั่วแล้วนะคะ ดูกำลังเป็นลูกเล็กๆ เลื้อยขึ้นต้นถั่วนะคะ เอ้ย ต้นถั่วเลื้อยขึ้น ต้นมะพร้าว ดูคุณยาย เก็บชะอมนะคะ เก็บชะอมไปตลาด
น้ำกินแต่ว่ากันฝน
ถอนหญ้าออกจากต้นถั่ว ดูเปลือกถั่วลิสงนะคะ เอามาใส่เป็นปุ๋ย ปุ๋ยมะพร้าว เราจะเขี่ยให้ดู ดูแมลงเยอะมากเลยนะคะ แมลงย่อย ดู ดูนะคะ ดินดำแล้ว ดูตะขาบก็มีนะคะ ดู ตะขาบป่า ตัวช่วยย่อยซากพืช ยายตัดชะอมต่อไป